อุ้ยนี่มันแสงแดด ดอกเดซี่ และเนยสุด เรืองรอง จงเปลี่ยนหนูหน้าเศร้าตัวนี้ เป็นสีเหลือง ทำไมหนูหน้าตาแปลกๆ หนูมีหนวดด้วย หนูใส่แว่นด้วย อย่างเงียบสิด้วยหนู เฮียเข้าใจไหมที่หนูเล่นเมื่อกี้
มาจากเรื่องอะไรอ่ะ
เป็นรอนวิสลีย์ไง แฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อเหรอ
ภาคแรกเลยบนรถไฟ
โอ้โห
ครับที่รอนพูดกับที่รอนจะเสกให้
ดูซาวแท็กกันดิ
อะ
ซาวแท็กเขาพูดอย่างนี้เหรอ
ใช่ เมื่อก่อนดูภาคไทย
ไม่ดู ว่าใคร
โอ้ยแรง
ไลฟ์สดโดนแล้ว
แสงแดดอ่ะ ดอกเดซี่
โอเคโอเครู้หมดเลยเพิ่งรู้เนี่ย ชอบดูภาคไทย
รู้ทุกแดดดอกแหละทุกนิวอ่ะภาคแรกอ่ะโอ้โห
โอเคครับผม เจอกันนะครับทุกคนจะปิดไลฟ์แล้วนะ ทำไมอ่ะจะแปลงร่างเหรอ
ฮะ
คิดอะไรอยู่อ่ะ
ไม่คิดบทแฮร์รี่อยู่ <laughs> คิดว่าแฮร์รี่
แคร์ตัวเองด้วย Thank you for support us Take care yourselves everyone นะครับผม I love you so much we love you and thank for gift thank for NuNew
ครับ แต่อุ๊ย
<laughs> เล่นอะไรเนี่ย Yes take care too ครับผม
ครับทุกคนก็ take care เหมือน กันนะครับ
I love you so much เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำแล้วครับเดี๋ยวก็ต้องเก็บของเพราะตอนนี้ไม่ได้เก็บของเลยนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่
อืม
วันนี้ให้หนูนิวปิดไลฟ์ดีกว่า
อุ๊ย 5 ทุ่มครึ่งแล้วเหรอ ให้ปิดยังไงอะ
ปิดยังไงหรอ
ปิดเลย
นี่ไงปิด
เนอะ อะ เมื่อกี้คืออะไรครับเมื่อกี้มัน
เราไม่รู้มัน pause
stop ไปเหรอ
มัน pause เอง อันนี้อะไร
โอ้แสงแดดดอกเดซี่
นี่มันแสงพระเจ้านี่หว่า
อุ้ย แสงแดดอุ้ยอะไรอ่ะ
หัวใจ อย่ากดปิดนะ
ยังไม่จบเลยบอกว่านี่คือแสงแดด